กลับมากันต่อใน part สุดท้ายนะของเกม Metal Slug นะครับ นี่ก็คือด่านสุดท้ายนะครับ part ที่สี่นะครับ ด่านที่ห้า part ที่สี่ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ เอ๊ะตกมาเมื่อกี้เห็นตัวละครเราไหมครับ มาโก้ไปแล้วไอ้เหี้ยเซ็งเลย Final Mission Start ไป ลืมไปเลยฟิโออยู่นี้ ไอ้เหี้ย คลาร์กไปไอ้เชี่ยวคลาร์ก ไปอายุ ไอ้ตัวนี้สามารถยกได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ยกสบายด้วย โอ้ย เราเรากินครับใช้ทหารไปเกาะใช้ทหารเป็นเกาะกำบังครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ทหารรอด เราสายเสียสายที่เพื่อชาติแม่งเงินตีน เอื้อ ไอ้เชี่ยสองตัวนั้นรอดไอ้กุนตีน ไอ้คุยมันไม่ฆ่ามันวะ shotgun ไอ้สัส What ไอ้เหี้ย โอ้ยไปสักที ไอ้นี่ก็ยากมากครับเมื่อกี้ เฮ้ยเอา ไอ้โง่อยู่ข้างบนเสร็จแล้วเอื้อ What the fuck มึงบินมาเสียมึงโดนแน่ไอ้เหี้ย เชี่ยมันรอดทุกคนไอ้สัตว์กวนตีน ไอ้ไม่สองสองตัวเนี่ยแม่ไม่น่าแม่งออกมาอย่างงี้วะ Final Mission นะครับดูของกับถึงกับตันนูไปแล้วนะครับ ในในโคตรเก่งได้เก่งกูอีกไอ้เหี้ย โหดสัตว์อะ ไม่ตายสักกระดานดีครับ Come on ให้กูเองดิไอ้ตูดเออไม่ถึงช่างเถอะ อันนั้นแค่ร้อยคะแนนนะครับกากาก ทีม มันหายแม็กมันเพิ่งมานะมึง มันจะหายเป็นโล่ครับ เฮ้ยอาหารตายหลบก่อน โนอ่ะเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ แย่ละกูมีกูมีกองบังแล้ว อ๋ออ้าวชี้สองคนไอสัตว์เลว เพื่อนเลวครับ ทิ้งกูเฉย พัด ปลามั่วเลยอ่ะ ไอสัตว์ไอ What the fuck Yeah Yeah ใหม่รอบหนึ่งกูรู้ เสียงหลงเลย อันจะจบนะในถ้ารักไปครับก็จะไป ผมจะผมก็โหลดเซนโลมาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาแคสกันทีหลัง เออว่าลืมไปเลยแฮร์รี่ยังแค่ไม่จบเลยแฮร์รี่ ผมสัญญาว่าจะแฮจะแค่จบให้แฮร์รี่ครับ ตอนนี้ผมทำถึง part แปดอยู่เลย อ่ะเฮ้ยระเบิดหมด part ที่เก้าครับด่าน Surrender นะ part ที่แปดเป็นด่านที่ ที่ผม render file แต่ติดคาที่ part ที่เจ็ดนะครับ แม่ง render file นะครับแต่ว่ามัน ไม่ได้อะเซ็งเลย แค่คราวนี้ไปขุดหลุมไปขุดกันดีกว่าครับว่า มันมีทรัพย์สมบัติอะไรแม่งให้ไป จิกมาบ้างครับใช้คอมมานโดไม่ได้แล้วเซ็งเลย สมบัติแรกครับกระดูกครับเอาเฮียอะไรก็ไม่รู้ ได้คาร้อยคะแนน อาชีพหายต้องขุดคนเดียวครับ ขึ้นไม่ได้ เพราะมันมีดินป้องกันอยู่ ขุดต่อไปครับ ตอนนี้คะแนนแปดล้านคะแนนครับตอนนี้ แปดล้านแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าคะแนน สมบัติที่สองกระดูกอีกรอบหนึ่ง โอ้ขัดที่อะไรวะเนี่ยเอ้าไอ้เฮ้ย อุ้ยเฮีย What the เร็วๆพี่เร็วๆพี่เร็วๆเร็ว คุณสมบัติที่สามครับ พบแล้วระเบิด ระเบิดระเบิดสารพัดประโยชน์ครับ มันสามารถใช้ทำการแล้ววะ ใส่ระเบิดบรรจุอะไรก็ได้ทั้งสิ้นนะทุกอย่างครับ แล้วปล่อยอย่างนี้แล้วก็ยิงไปตุ้มหลับเลยครับ What the ตุ้ม ถือว่าเป็นระเบิดสารพัดประโยชน์จริงๆครับ โอ้โหโอ้ยมาสี่ทิศทางเลยเว้ย เก็บแก๊สก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวแก๊สหมดราคา ราคาน้ำมันราคาน้ำมันยิ่งแพงอยู่ ของฟรีต้องเก็บไว้ครับของฟรี เฮ้ยไอเฮีย เอาเอาไปเอา what the fuck เออเอาไปให้หมด เอาไป เอาเฮียระเบิดเอง เก็บระเบิดสารพัดประโยชน์นะครับ ไอ้เฮีย เจอชาตินะพวกเอื้อ ยิงแม่งตุ้ม หลับครับ กูเล่นนะเล่นเกมนี้มาหลายปีแล้วกูยังไม่รู้ว่าตัวนี้คือตัวเฮียอะไร โอเคครับคือไปต่อครับ อุ้ยฉากนี้ นิดนึงนะสยองนิดนึงนะฉากนี้ Two machine gun yeah ขอแป๊บนึงครับขอแป๊บนึงครับ กลับมากันต่อนะครับ โอเค โอเคอย่า ที่ดื้อที่ดื้อเออเรียบร้อยกลับไป เฮ้ยไอ้เหี้ยเซ็ง ไอ้ตัวนี้ตัวดีตัวนี้สีชมพูตัวนี้ตัวดีครับ ต้องใช้ super shotgun ในการช่วยครับ เออ เอาถ้าฆ่ามันได้เราได้อีกหนึ่งหนึ่งหมื่นคะแนนครับแต่เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันก็ได้ครับ มันก็ตายดีแต่เราไม่ได้คะแนนครับ อะไรปล่อยกดติ่งอะไร ซึ่งปืน ซึ่งปืนเนี่ยที่มันเป็นแบบ ขยายใหญ่เวอร์มันจะเป็นคูณสองเท่าหมดเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ โหออก โหโคตรโหดเลยอ่ะ ยิงอันยิงอันธรรมดาสิ เออไอ้ควย อะไรของมึง ออกมามันก็โดนสิวะ มันมีการเปลี่ยนทิศทางด้วยแม่งบนตีน โอ้โหเต็มเต็มครับ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาครับปล่อยมันตายเองมันโง่ครับ เอื้อตาย Two machine guns ไอ้บายพวก คือเราต้อง freedom พวกนี้ให้ได้นะ freedom ไอ้ What the fuck เรื่องระเบิดสารพัดประโยชน์เอื้อ ระเบิดสารพัดประโยชน์ของข้า ไม่นะ ไอ้เหี้ย เอาไอ้นี่แม่งมีท่าใหม่เว้ย หลบสิวะไม่โง่ Silent Echo นี่สบายสบายสบาย เอื้อ เรียบร้อย ต้องเฮียไป Come on ไอ้เฮีย ยิงเอาไปไอ้เชี่ย เป้าหมายคือเรายิงคือตามมันครับ โอเคครับเราก็จะไปอี นี่ อีเรียบร้อยหลับ โอเคครับไปกันต่อเลยนะครับทางนี้อุ้ยอุ้ย เอื้อไอเฮีย ไม่ตายใช่ไหมมึงไม่ตายใช่ไหม เดี๋ยว เลเซอร์ super laser ไอเฮีย เอื้อ ไอควย super laser มึงต้องการเลยสัส Yeah what the fuck อ่ะตกไปคือไปโดนหมดแล้วโด โด ยกมาเรียกโดยิงยกดีกว่า Sudden Echo แล้วเนี่ย อีโมหนีอีโม ไม่ก็ต้องหนีอีโมตอนนี้แล้วออกก่อนกูต้องหนีอีโม ไม่ใช่อีโมต้องหนีก่อน อีตุ๊ด ไอเฮียอะไรตัวเองไอสัตว์ เออเรียบร้อยครับ mission นี้อีโมเลยสำเร็จเสร็จสิ้นครับ ไม่มีทางยกคนเล่น What the fuck ฆ่าไม่แม่งสิไว้ตูด เฮ้ยกูลืมเก็บแล้วนะอะไรวะ แย่แล้วมึง โอ้โหเหี้ยกับชีวิต Super Machine Gun ที่กูลืมเก็บไปอ่ะอันนี้จะมี Super Rocket Launcher และนี่คือ Rocket Launcher พิเศษ นะครับ โหยิงตอนนี้คะแนนคูณสี่อยู่นี้ เก็บคะแนนสบายตอนนี้ คะแนนตอนนี้อยู่ที่สิบล้านตอนนี้ครับ สิบเอ็ดล้านแล้ว สิบสองล้านครับตอนนี้ โหยแม่ง เก็บยกคะแนนสบายเลยเอ้าไอ้เหี้ยไม่หมดอีกเหรอ มันกี่ตัวอีก หมดแล้วอากาศ มึงมึงเอามึงเอาอะไร Super Rocket Launcher อะ เชียร์สินะเอาไม่อยู่เว้ย ต่อไปครับอุ้ยอุ้ยทำอะไรครับทำอะไรกันนะ ทำอะไรกัน เชี่ย มันทำอะไรกันอยู่วะ อุ้ยไอเชี่ยมาโก้ไปโก้ไอ้ซัด มึงทำอะไรพวกกูเหรอ มึงไปอีโมเหรอกูได้มึงชาวล็อกซะอีก กูไปอีโมไอ้สัตว์ อ๋ออีโมใช่ไหม กูโคตรอีโมเลยสัตว์อ้าวไอ้เหี้ย กูนึกว่ามึงชาวล็อกซะอีกไอ้ไอ้มาโก้ เฟรมช็อตโอ้ยเฟรมช็อตน่ากลัว ไอ้คนอย่างงี้งั้น ไอ้ชิบหาย เฮฟวี่ชิงโอ้ย เอาแน่ไงวะ ซอยดิ เอ้าไอ้เหี้ยต้องสกินระเบิด พิสตอลแดงกว่าไอ้ตูด เร็ว เอ้ยกูไม่อยากเชื่อมีอีโมขนาดนี้ มึงข้างขนาดมึงข้างลักเกลบาร์ขนาดนั้นเลยเหรอเออ ยังพูดไม่จบตายซะละ พวก มึงฟังนะไม่ใช่เหรอสลิปน็อตอะ จะฟังคาวบอยด้วยมึงชอบโคตรล็อกเลยอาราแมนเหมือนกันน่ะ จำเพลงนั้นไม่ได้เหรอมีเรื่องละเอียดเรื่องละเอียดน่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จัก เออไอ้เหี้ยขากูอีกแล้ว มึงรู้จักสิวะมึงรู้จักสิ โดยหัดโดยเถื่อนมึงเออเคยชอบดู ตอนนี้ยิงกันได้ยังเออนั่นดีกว่าพี่นั่นใช่ไหม ร้อยคะแนนเหรอ แต่ปากกาอะไรวะ ปักหูแม่ง โอเคไปกันต่อเลยครับ ถึงด่านบอสนะครับได้คะแนนสิบสองล้านคะแนนตอนนี้ ยังยังยังอ่อนกว่าพี่เหรอ พี่กับพี่กัปตันนูบมากเลย แต่ผมมีเทคนิคในการผ่านแล้ว โอ้ผมได้ผมจะให้เครดิตกัปตันนูบเลยครับว่า ผมใช้วิธีในการผ่านนะครับ แต่เล่นกากคนหน่อยเท่านั้นเอง โอเคครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไป ตอนนี้ ตอนนี้ครับตั้งแต่สีแดงระเบิดไปเมื่อกี้มีทหารมาช่วยอุ้ยไอ้คุยลืมเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไงตุดุมตุดุมตุดุมเย่ พวงวงหลายครับนึกว่าตัวเองชนะแล้วครับดูครับ ดีใจกันใหญ่เลย เย่เย่กูชนะแล้วกูชนะแล้วชนะแล้วเย่เย่เย่หายไปแล้วบ๊ายบาย ระเบิดตายเฮียอะไรมึงอ้าวโอ้ยังไม่ตายวะ โอ้ไม่กูไม่เหลือเฮียแล้วตอนนี้ มึงฆ่าเพื่อนกูใช่ไหมไออีโม อีกครับเทคนิคของกัปตันนูครับ ยิงจากทางซ้ายสุดนะครับไปเลย เรื่องอย่างนี้ใช่ไหมครับวิ่งหนีอย่างเดียว หลบจากสแตนเลเซอร์พวกนี้ให้ได้ครับถึงจะรอด โอ้โหเฮียโอ้ยเอ้าชิบหายอายำไม่วอด ครั้งหน้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นทามาไงนี้ ทามาช่วยกูได้ทามาครับช่วยกูได้ เกือบตายเออ ทามาฮิส yeah เชี่ยมันฟื้นไม่ได้เหรอไอ้โค้ยเกี้ยน มันกลางนี้มันฟื้นไม่ได้เหรอ อ่ะ นี่ครับเทคนิคกาตานุเหมือนกันครับ เหมือนกันเทคนิคนี้ครับแต่ว่าเราออกมาก่อนตรงนี้นะครับ รอดแล้วเห็นไหม เทพไอ้เหี้ย ออกมาแล้วก็ออกมาครับไปตรงนี้ เก็บได้ครับทั้งทั้งรอดทั้งได้ของครับเจ๋งเลย ไม่รอดไม่รอดไม่รอดเหรอ ลุมยิงกูใช่ไหมมึงก็ได้ออกไปอ้าวชิ้นนี้ไม่ได้ของชิบหาย ไปเอาไปเอาไปเอาไป เอาสิเอ้ยโอ้โห ตอนสุดท้ายกูขอนะ กูยังไม่อยากตายขนาด บอสตัวนี้แข็งแกร่งสุดนะครับ ยากสุดด้วย มันจะปล่อยสามมันจะปล่อยเทคนิคสามสามวิธีครับ ไอ้สี่ดีกว่ามันยังปล่อยให้ด้วยครับ โอ้ทีนี้ปล่อยเยอะขึ้นตอนนี้ ออกมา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 เอื้อไอ้เหี้ยตาย What the fuck หลุดมาลงมาลงมาลงมา อ่ะช่างโวไอ้เหี้ย ไอ้อันนี้อันนี้ขึ้นได้ตอนนี้ขึ้นได้ฮะกี้ขึ้นไม่ได้ครับเดี๋ยวโดน ไอ้เหี้ยนะ แต่ไม่เป็นไรครับไอ้เหี้ยทาม่ามัน เพิ่มเพิ่มเลยวะ เพิ่มศักยภาพของรถถังได้ครับ โจมตีแรงขึ้นนั่นเองแล้วก็ เพิ่ม ability รถถังด้วยนะครับ เพิ่มเติม ability โหไม่ไก่สบายสบายเอื้อ <laughs> ช้ามาช้ามา ช้ามาเหมือนเดิม เอาไปให้หมดสุดแรงเกิดกูแล้วไอเออเรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้เราต้องทำการหลบเจ้าลูกไฟสีสีฟ้าให้ได้ครับ โอ้เย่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 โอ้ no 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 โอ้ยไอ้เช่นนี้ ชิบหายนิดเดียวไอ้สัส หลบให้ดีหลบให้ดีเลยให้ดีหลบให้ดี ไอ้ควายออกแล้ว เดี๋ยวกูพยายามพยายามครับ ออกดีกว่า กลัวตาย เออตายครับ หมดแล้วกากาครับหมดแล้ว จบแล้วครับบ๊ายบายเออไม่เออเออ เฮ้ยกูรอดนะเนี่ย ทำเป็นเท่อย่างงี้ไง Finish dude เอื้อแอะ ตาย โอ้โห เชี่ย โอ้โห ตอนตาย อะไรจะขนาดนั้น
Mission complete.
โอ้โห Mission complete แล้วครับ รู้สึกแปลกครับทำไมไอไอตัวนี้ออกมาตอนจบครับ ปกติจะเป็นไอโมเดิร์นนะครับ หัวหน้ากองทหารนะครับ แต่ผมไปไปหาข้างล่างเองครับมันจึงออกมาตอนนี้ครับ มันเลยแปลกนั่นเองครับ อันมือก็มาเย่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 มาอยู่เย่เต็มเลย เย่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  โอเคครับจบแล้วครับ กับเกม Metal Slug หก นะครับ เดี๋ยวว่างๆก็มาทำ on crack นะกับ Metal Slug อื่นนะครับ มาดูผลมาดูผลผลผลดีกว่าว่าการเล่นกูเป็นยังไงครับ Mission all over โอ้ยสุดท้ายก็เป็นทาม่านะครับ สิบแปดครั้งโอ้โหเฮียตายเยอะเกินไปไหมเนี่ย ไปช่วยเหลือไปสี่คนคะแนน หนึ่งล้านสิบสิบสองล้านสามแสน เก้าหมื่น เอ้ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน แปดร้อยห้าสิบเก้าคะแนนนะครับ ตั้งชื่อมาครับเพราะกูเพราะคุณใส่ใส่ชื่อนี้มาตั้งแต่ หลายปีที่แล้วครับ ติดไปแล้วดูเวลาครับเป็นไงครับ โอ้โห ห้าสิบสองนาที ทำไมมันนานเช่นนี้ โอเคครับ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงครับว่าเออใช้เวลานานเกินเหตุไป จบครับ mission โอเคครับแล้วก็มานะเขาก็จะมาบอกสตาร์กันครับเคลียร์ตอนนี้กูเคลียร์แล้วเย้พูดดีดีใจดีใจแม่งอยากได้เป็นนายกไอ้เหี้ย Create by เอส เอ็น เค Pay More ครับโอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้าเตรียมตัวครับแฮร์รี่พอตเตอร์กับเซนโรนะครับเซนโรสามเตรียมพร้อมกูจะออกอะไรก็เรื่องกูแล้วกันนะโอเควันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอ้าวไม่กูกูกูชนะไม่ใช่เหรอกูไม่ใช่ game over ไม่อ้าวบ๊ายบายเฮ้ยก่อนก่อนกลับก่อนกลับดู record กูดีกว่าครับว่ามันเหี้ยขนาดไหนเล่นได้ครั้งที่หนึ่งครับจะเป็นอย่างนี้ครับ easy ไม่เล่นครับกากครับ Arcade Time ครับแอป easy ครับไอที่มันมีขีดอย่างนั้นนะคือแบบอันนั้นได้สองคนนะครับไอคนเดียวจะไม่จะไม่มีขีดอยู่นะครับเขียดดูละแม่งปะกลับนะครับปะพอแล้วครับวันนี้ข้างหน้าเจอกันครับสโลสามกับแฮร์รี่พอตเตอร์บ๊ายบายเย้